สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ กับค่ำคืนนี้นะครับ ส่งมอบรถลูกค้านะครับ เตรียมเก็บงานรายละเอียดนะครับ เตรียมจะส่งมอบรถลูกค้า ไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับ บริษัทศรีพยาก่อสร้างนะครับ แก่งคอย เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยครับ ขัด ทำความสะอาดนะครับ คันนี้เปลี่ยนแก้มเป็นโครเมียมนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เป็นรถสิบสองล้อ อ่า พื้นเรียบนะครับ เป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ย พื้นเรียบสองเพลา หน้าแหนบหลังถุงลมนะครับ คันนี้ กระบะยาวที่แปดเมตร อ่า แปดเมตรห้าสิบนะครับ แปดเมตรห้าสิบ ทำสีเรียบร้อยนะ เปลี่ยนยางนะครับ คันนี้นะครับ เปลี่ยนยางให้ เป็นกระบะบรรทุกพื้นเรียบนะครับ มีฝาท้ายนะครับ แล้วก็ มีที่เสียบ หลัก ด้านข้างให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ พิเศษกว่าคันอื่นๆ คือ คันนี้นะครับ จะมีทวิตล็อกนะครับ ทวิตล็อก นี่นะครับ ทวิตล็อกตู้นะครับ จะมีทวิตล็อกตู้ ทั้งหมดนะครับ
พ่อน้ำล่ะ
นี่นะครับ จะมีทวิตล็อกนะครับ ทั้งหมด สิบหก ตัวนะครับ สิบหก ตัวเพื่อที่จะลูกค้า นำรถไปบรรทุก เป็น อ่า กระเช้านะครับ ใส่สี่กระเช้าก็คือหนึ่งกระเช้าจะมีทวิตล็อกอยู่สี่ตัวนะครับ สองกระเช้า สามกระเช้า สี่กระเช้านะครับ กระเช้า สำหรับใส่แผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จนะครับ แผ่นผนังสำเร็จรูปนะครับ เพื่อที่จะไปทำ อพาร์ตเมนต์ทำตึกนะครับ นี่เราก็ วางทวิตล็อกให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทำสีติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงให้นะครับ ด้านท้าย พร้อมทะเบียนเรียบร้อยนะครับ รับรถพร้อมทะเบียนเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้รถนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามดูนะครับ พูดคุยนะครับ เราจะส่งทีเดียวสองคันเลยนะครับ ส่งรอบเดียวสองคันไปเลยนะครับ คันนี้เหลือเปลี่ยนแก้มนะครับ เป็นโครเมียม อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ มี สวิตช์ล็อก เหมือนกันกระบะเท่ากันนะครับ กระบะเท่ากันทั้งหมด แต่ตัวนี้ อ่า เป็น งานโครเมียมจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ โครเมียมจากญี่ปุ่น สวยมากครับคันนี้ครับ ชุดแต่งมาจากญี่ปุ่นเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ได้แก้มนะครับ กระจังหน้ากันชน ชายล่างครบหมดนะครับ แล้วก็ เหลือติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์ม ติดฟิล์มก็ลูกค้า สามารถส่งมอบได้แล้วนะครับ ติดฟิล์ม ทาอลูมิเนียมนะครับ เป็นหัวสูงนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้ารับไปทั้งหมดสี่คันนะครับ สั่งสเปคเดียวกันทั้งหมดนะครับ งานมาโคนนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ส่วนอีกคันนะครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดสระบุรีเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้จะยาวพิเศษนะครับ เก้าเมตรหกสิบนะครับ ยาวสุดตัวรถเลย เพราะว่าลูกค้าจะ ไปทุกของน้ำหนักเบานะครับ อ่า เป็นลักษณะไม้พาเลทนะครับ ซึ่งต้องการปริมาณเยอะๆ แต่ว่าน้ำหนักเบานะครับ ต้องการใช้พื้นที่นะครับ ลูกค้าก็ต่อสุดเลยครับ อันนี้ก็ ขอเก็บงานอีกประมาณสัก สองวันนะครับ สองวัน เป็นพื้นเรียบเหมือนกันครับ คันนี้นะครับ ยาวมากนะครับ อันนี้เป็นสีเขียว เขียวมุกทองนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถนะครับ ลักษณะไหนนะครับ ลองทักมานะครับ ถามโทรมาถามได้นะครับ พูดคุยสอบถามได้นะครับ อาจจะเป็นรถหกล้อ สิบล้อ สิบสองล้อนะครับ รถหัวลาก ตอนนี้ทีมช่างก็กำลัง เร่งรีบนะครับ ประกอบ เปลี่ยน อ่า แก้ม แก้มนะครับ เปลี่ยนแก้ม
มาช่วยจะไม่ใส่อะไรช่วย
แก้มโครเมียม ตัวนี้เป็นแก้มโครเมียมญี่ปุ่นแท้นะครับ สีขาวนี่ แต่ง ก็สวยดีนะครับ สวยแบบเรียบๆนะ ใส่โครเมียมเข้าไปนะครับ ให้พอสวยงามนะครับ ไม่รกเกินเกินไปนะครับ ใส่ฝาครอบกระจก แล้วก็ดูเรียบดูงามดี สวยงามดีนะครับ แล้วก็ กระทะเป็นกระทะ ชุบ โครเมียม หรือจะเป็นกระทะอลูมิเนียมขัดเนี่ย โอ้โห ดูเข้า เข้าท่าเข้าทีดีนะครับ ถ้ามีชุดแต่งเข้าไปอีกเนาะถังน้ำมันสแตนเลส แล้วก็ลังเครื่องมืออะไรเงี้ยเพราะว่าสิบสองล้อ ถ้าช่วงเต็มเนี่ยมันจะมีช่องว่างเยอะพอสมควรนะครับ มีช่องว่างพอได้ใส่ สิ่งของได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเทรลเลอร์เรา ย่นช่วงล้อเข้ามาเนี่ยเรียบร้อยเลยครับไม่สามารถใส่ได้เลยรถผม จะใส่ลังเครื่องมือใส่ไม่ได้เลยครับ จะใส่พวกสายสเตรัสอะไรพวกนี้ครับ ยังไม่สามารถที่จะใส่ได้นะครับไม่มีพื้นที่ว่างนะครับ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจ อู่ชายใหญ่นะครับที่ใช้บริการ แล้วก็ ขอบคุณไปยัง ทีมช่างนะครับ อันนี้ลูกค้าจะ รับกลับ คืนนี้เลยนะครับ ลูกค้าจะรับกลับเพราะว่าพรุ่งนี้ มีคิวงานนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ สำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปของชายใหญ่แล้วก็ ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ ทีมงานช่างนะครับที่ สู้มาด้วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณ ที่ติดตามรับชมครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ